สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแจ่วแล้วก็มาในเมนูน้ำพริกนะคะ จะเรียกว่าน้ำพริกปลากระป๋องหรือว่าแจ่วปลากระป๋องก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราใส่ปลาร้าด้วยค่ะ แล้วก็ได้ผักเครื่องเคียงนะคะ จากน้อง น้องก็เอาผักมาฝากนะคะ วันนี้ก็เลยมีผักกินกับน้ำพริกปลากระป๋อง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีผักชีที่เราได้ซอยหั่นฝอยไว้ แล้วก็ใช้เป็นพริกป่นนะคะ วันนี้ไม่ใช้พริกสดนะคะ เน้นเป็นพริกป่น แล้วก็ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ และต่อไปค่ะ ก็จะใช้เป็นกระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้เราตั้งกระทะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ เราจะคั่วให้ทั้งสองอย่างนี้สุกนะ ส่วนหอมแดงนะคะ ใครไม่มีหอมแดงใช้เป็นหอมแขกก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้ซีเรียส ใช้เป็นกระเทียมไทยหรือว่ากระเทียมจีนก็ได้ค่ะ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทั้งสองอย่างสุก เมื่อทั้งสองอย่างสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยค่ะ ให้เราตั้งครกนะคะ ใส่กระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไปตำค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราก็จะตำให้ทั้งสองอย่างนี้ละเอียดเลยค่ะ ก็น้องเปิ้ลนะคะ ได้กลับบ้านไปแล้วก็นำเป็นผักสดฟักแฟงนะคะ แล้วก็ฟักทองนำมาฝากเราเยอะมากๆเลย ก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทั้งสองอย่างจะละเอียดเลยนะคะ เมื่อละเอียดเสร็จแล้วเราใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ ก็ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งกระป๋องค่ะ บางคนเขาก็จะแยกนะคะ ก็คือเอาแต่เนื้อปลากระป๋องน้ำปลากระป๋องจะไม่ใส่ลงไปของเรานี่ใส่ลงไปด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะปรุงรสชาติที่ถ้วยนะคะ จะไม่ปรุงที่ครกค่ะ และที่ใส่ลงไปก็คือน้ำร้อนหรือว่าน้ำต้มสุกค่ะ ก็ใส่ลงไปแบบร้อนๆเลยนะคะ ใส่ไปสักเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่เป็นพริกป่นลงไป ส่วนพริกป่นนะคะ ความเผ็ดก็ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็บีบน้ำมะนาวลงไป ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องปรุงไปและชิมไปค่ะ เอารสชาติที่ตัวเองชอบค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปแล้วเขาจะไปกลบกลิ่นของปลากระป๋องนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นปลากระป๋องจะหายไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมีกลิ่นปลากระป๋องลงในน้ำพริก ไม่มีนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ปลาร้าก็จะมีกลิ่นของปลากระป๋องนะขั้นตอนนี้ก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นผงปรุงผงชูรสนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ แต่ส่วนใครที่ชอบน้ำเยอะๆนะคะ ก็สามารถที่จะใส่น้ำเปล่าหรือน้ำต้มสุกลงไปได้อีก แล้วก็ปรุงไปชิมไปเหมือนเดิมค่ะ เมื่อรสชาติได้แล้วนะคะ เราก็ใส่เป็นผักชี วันนี้ใช้เป็นผักชีไทยค่ะ หั่นซอยลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเขาสักเล็กน้อย วันนี้เรากินกับผักเครื่องเคียงเยอะแยะมากมายเลย คลุกเคล้าไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็จัดเสิร์ฟน้ำผักเรียงใส่ในจานนะคะ แล้วก็ตักน้ำพริกลงใส่ในถ้วยเล็กๆแล้ว แล้วนี่ล่ะค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูน้ำพริกปลากระป๋องหรือว่าแจ่วปลากระป๋องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ